ไร่เติมสุข
สวัสดีค่ะ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาทำน้ำกระชายดื่มเพื่อสุขภาพกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ เราจะนำกระชายที่เราได้มานะคะ เอามาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยวิธีการเปิดน้ำให้ไหลผ่านนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่ตามผิวกระชายจะได้หลุดออกจากกระชายได้ง่าย ล้างถูถูถูให้สะอาดนะคะ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ ว่ากระชายที่เรานำมาทำน้ำกระชายปั่นในวันนี้ ก็คือกระชายที่ไร่เติมสุขปลูกไว้เองด้วยนะคะ แล้วเราก็จะนำกระชายมาแช่ด้วยน้ำเปล่าที่ผสมกับเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะ หลังจากที่เราล้างกระชายจนสะอาดแล้ว เราก็นำกระชายมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ กระชายหั่น 250 กรัม น้ำต้มสุก 500 มล. น้ำผึ้งแท้ 70 มล. และน้ำมะนาว 60 มล. ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกระชายกันเลยนะคะ นำกระชายใส่ลงในโถปั่นนะคะ ตามด้วยน้ำต้มสุก 500 มล. ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปั่นกระชายจนละเอียดนะคะ เราจะปั่นกระชายแค่ครั้งเดียว แล้วเราก็จะนำมากรองใส่ผ้าขาวบาง ซึ่งข้างล่างจะเป็นกระชอนตาถี่นะคะ ผ้าขาวบางเป็นผ้าขาวบางใหม่นะคะ ซักทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะนำมากรองกระชาย บีบคั้นน้ำกระชายให้หมดนะคะ เราจะเห็นเป็นฟองขาวๆลอยอยู่ข้างหน้านะคะ เราจะตักออกให้หมดนะคะ เพราะว่าฟองขาวๆเนี่ยค่ะ จะทำให้น้ำกระชายขมค่ะ ตักออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมส่วนผสมส่วนที่เหลือค่ะ ก็มีน้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือลงไป 1/8 ช้อนชาค่ะ เกลือจะทำให้รสชาติของน้ำกระชายกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำกระชายมาเก็บไว้ในเหยือก แล้วก็นำเข้าไปแช่ในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกระชายกันดูนะคะ เราสามารถดื่มน้ำกระชายตอนตื่นนอนตอนเช้านะคะ แล้วก็ก่อนเข้านอนค่ะ ดื่มได้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ เพราะกระชายมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ไร่เติมสุขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ